สวัสดีค่ะ มาม่าแจนนะคะ ก็คลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ html เนาะ html นะคะ ถ้าใครอยากทำเว็บเพจเนาะเราก็มาดู html เบื้องต้นกันก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราจะไปดูเว็บไซต์ของคนอื่น ที่เราจะไปแกะโค้ดของคนอื่นเนี่ย เราจะได้เข้าใจว่าเราจะต้องแกะตรงจุดไหนส่วนไหนนะคะ เราต้องมีความเข้าใจเบื้องต้นก่อนเนาะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะเราจะเป็นเรื่องของ basic ก่อนนะคะ basic ของ html เนาะ มันก็จะเป็นอยู่ html นะคะ มันก็จะเป็น เวลาทำเอกสารเนาะ จะต้องมี มันก็จะเป็นแท็ก เป็นแท็กใช่ไหมคะ แท็กที่เขามีเลยที่เราต้องใช้ก็คือแท็ก html นะคะ แล้วก็แท็ก header แล้วก็แท็ก body นะคะ มี header กับมี body เนาะ เราไปดูตัว ไปดูโครงสร้างดีกว่า เพจ html page structure นะคะ มันจะมีหน้าหน้าหนึ่ง html นี่ก็เป็นหน้าเว็บเพจเว็บหนึ่งอะเนาะ ถ้าสมมติว่าหลายๆหน้ามันก็จะเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมคะ หน้าเดียวก็จะเป็นเว็บเพจเรียกเว็บเพจนะคะ ในส่วนของเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดกับจุดเริ่มต้นเนี่ย เราจะมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเลยนะคะ เราจะเป็น html แล้วก็จะจบด้วยตัวนี้นะคะ html เนาะ เสร็จแล้วมันจะมี body tag ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ body tag ส่วน tag head นะคะ ส่วน tag head เนี่ย มันจะเป็นแท็กส่วนที่เราจะมองไม่เห็น ซึ่งปกติมันจะมีหลายแท็กเนาะในตัวนี้ แต่นี้เป็นตัวอย่างว่าเป็นแท็ก title นะคะ แล้วก็แท็ก body แท็ก body นะคะ จะเป็นส่วนของที่เราจะแสดงผลในเว็บเพจเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วน head ส่วน tag head เนี่ยจะมองไม่เห็นเนาะ แล้วส่วน tag body นี่คือจะมองเห็นนะคะ basic ประมาณ 2 อันนี้นะคะ โอเค เอาวันนี้เดี๋ยวเราลองไปลองทำดูเนาะ ก็ตามที่ว่ากันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำแท็ก title วันนี้เราจะไปทำแท็ก title กับแท็ก body นะคะ โอเค เอาไปดีกว่า อันนี้เราใช้ Sublime Text นะคะ ที่เป็นตัว editor ในการเขียนเว็บเพจเนาะ ไปตั้งโฟลเดอร์มา 1 อันนะคะ เราตั้งไว้แล้วเนาะ แล้วก็เราไป new file นะคะ new file new file ตัวนี้เราจะบอกว่าเป็น html นะคะ ไฟล์ข้างล่าง แล้วก็เซฟไปก่อนเนาะ เซฟไปก่อน ในส่วนที่เราเก็บไฟล์นะคะ เราจะเก็บไว้ตรงไหนก็แล้วแต่สะดวกเนาะ อันนี้จะเป็น html1 นะคะ เอาเราเซฟทับเลยแล้วกัน อันนี้ชอบเลือก on file มากกว่า เอาลองดูตัวนี้ก็ได้ค่ะ เซฟ ตัวนี้มีอยู่แล้วเนาะ html1 เอาใหม่นะคะ เราไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะคะ โอเค อันนี้เราก็ปิดไปเนาะ เราเปิด Open Folder ใหม่เนาะ ตัวนี้นะคะ แท็กแรกที่เราจะต้องใช้ ตอนแรกจริงๆเลยนะเราจะต้องบอกว่า เอกสารที่เราทำเป็นเอกสารประเภทไหนเนาะ ต้องใช้นะคะ html เอาแบบไม่ใช้ตัวช่วยเนาะ เสร็จแล้วเราจะต้องบอกว่า html นะคะ html พอเราใส่ไอตัวเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็ slash เนาะ มันก็จะปิดแท็กมาให้อัตโนมัตินะคะ โอเค แท็ก html แล้วก็แท็ก head นะคะ มีแท็ก head เนาะ แท็ก head แท็ก head แล้วก็แท็ก body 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 นะคะ เราทำแบบไม่ใช้ตัวช่วยอะไรเนาะ ลองเขียนเองดูก่อนเนาะ เพื่อที่เราเวลาเราจะไปแกะโค้ดชาวบ้านนะคะ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราไปแก้โค้ดของชาวบ้านเนาะ head นี่เมื่อกี้เราบอกว่าตัว head ก็คือส่วนที่เราจะไม่เห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองรันเว็บเพจเราก่อนก็ได้เนาะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น html ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะรันที่ Google Chrome ได้เลย หรือว่าตัว Explorer ตัวไหนที่เราใช้นะคะ อันนี้เรายังไม่มีอะไรเพราะเรายังไม่ได้เขียนอะไรเนาะ ส่วนของ Title มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของ Title ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันจะออกมาไหมนะคะ เมื่อกี้หลงไปนะคะ กดแท็บมันก็จะปิดมาให้เราเลยเนาะ Title บอกว่าอะไรดี เบื้องต้น1 html เบื้องต้น1 html html นะคะ ต้องออกเสียงให้ถูกเนาะ html 1 html 1แล้วกัน โอเคค่ะ ไปรันดู มาแล้วตัวนี้นะคะ ในส่วนของ body เนาะ เราจะทำแท็ก header นะคะ แท็ก heading เนาะ แท็ก heading นะคะ ตัว heading นี่มันจะเป็นใช้แท็บ h1 ถึง h6 นะคะ โดยที่ h1 เนี่ยมันจะเป็นตัวใหญ่ ไล่ไปจนถึง h6 นะคะ แก้นิดหนึ่งเป็น h6 เนาะ เอางี้เราพิมพ์ช้าเราก๊อปนี่มาเลยแล้วกัน ในส่วนของ body นะคะในส่วนของ body เนาะ โอเค H1 หัวข้อเรื่องที่1นะตัวเรื่อง ไม่ใช่ตัวเรื่องนะหัวเรื่องนะคะไม่ใช่ตัวนะหัว แต่ว่าช่างมันนะคะเดี๋ยวค่อยไปแก้เอาตัวนี้เนาะเดี๋ยวลองรันดูค่ะ ใหญ่ก็จะเป็นหาเล็กไปเรื่อยๆนะคะ อีกแท็กหนึ่งที่เป็นแท็ก basic ของเราก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่เนาะการขึ้นบรรทัดใหม่นี่เราใช้ แท็ก p นะคะแท็ก p นี่เดี๋ยวพิมพ์เอาก็ได้เนาะเดี๋ยวเราพิมพ์เอาแท็ก p นะคะ p โอเค T นี่คือการขึ้นพารากราฟใหม่เนาะ ขึ้นพารากราฟ ใหม่นะคะในส่วนของแท็ก p ขึ้นใหม่แล้วค่ะ อันที่ต่อไป ลิงก์นะคะลิงก์ก็คือการที่เราจะลิงก์จากหน้าเว็บเพจเราไปหาหน้าเว็บเพจของคนอื่นหรือลิงก์ในเว็บเพจของเราเองนี่นะคะของเราเอง เดี๋ยวเราทำ2อันแล้วกันเนาะ เราจะ ถ้าลิงก์ในเว็บเพจเราเองใช่ไหมคะเราสร้างไฟล์ใหม่มาอันนึงนะคะ จริงๆอันนี้เลือกหรือไม่เลือกก็ได้เนาะแต่ลองเลือกดูเลือกเป็น html นะคะแล้วก็อันนี้ save ไฟล์เราจะตั้งชื่อเป็น html 2 นะคะ กลับมาหน้า html เรานะคะ html เราเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะลิงก์ใช่ปะ ลิงก์นี่ใช้แท็ก a มันก็จะขึ้นตัวช่วยให้เรานะคะเอาเป็นใช้ตัวช่วยแล้วกันเนาะเรา จำ A href นะคะ แล้วก็บอกไอตัว เว็บที่เราจะไป สมมติว่าลิงก์จากภายนอกใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น Google เนาะ สมมติว่าเราเป็น Google เพราะว่า .com เราใช้อาจารย์กูตลอดนะคะ Target ก็คือเป้าหมาย อันนี้เป็นเหมือน attribute ในตัวข้างในมันเหมือนตั้งค่าเพิ่มนะคะ ว่าเอ้ยเราจะทำอะไรเพิ่มตั้ง property เหรอ property หรือ ประมาณนี้คุณสมบัติของมันอะว่าเออนี้ ไอตัว A เนี่ยเป็น tag แล้วเรียก tag หรือ attribute นะคะ เอาไม่ใช่ attribute element เป็น element เนาะ ไอตัวนี้เป็นตัวกำหนดคุณสมบัติของมันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ target เราบอกว่าให้เปิด เป็นหน้าใหม่ ลองดูเนาะ ใช่ไหมอันนี้เราใส่เพิ่มเฉยๆเนาะลองดูกัน อ๋อ โอเค ไป Google เรายังไม่บอกว่าอะไร มันก็เลยไม่เห็นนะคะ ในส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ เป็นส่วนการกำหนดของเราอะแต่ว่าคนใช้งานจะไม่เห็น ปิดแท็ก A นะคะ มาย่างได้ไหม ไป Google โอเค เราจะใส่ตรงนี้ผิดนะคะ เดี๋ยว มันไม่ขึ้นไอตัวนี้ให้ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลบออกก่อนแล้วกันนะคะ ลบก่อนแล้วกัน แล้วเอาแค่นี้พอ เราแค่นี้พอเนาะ ใช่ปะ โอเค แล้วพิมพ์ถูกไหมคะ ก็ถูกแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นวิธีเข้าอีกวิธีหนึ่งเนาะ ถ้าเครื่องใครที่ลงแอปเซิร์ฟไว้นะคะ จะไปได้ไงเนาะพิมพ์ไป4ตัว www ไป4ตัว เดี๋ยวไปดูเอกสารของ ตัวนี้นะคะ w3school.com เนาะเขาก็จะบอกไอ้ตัวนี้ให้เรา แสดงว่ามันไม่ได้นะคะ มันต้องใส่ไอ้ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราลอง เอาของเขาเลยก็ได้ ตัวนี้นะคะ อาจจะต้องใส่ไอ้ตัว HTTP ก่อน มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว โอเค เราเปลี่ยนดูซิ มันต้องใส่ไอตัวไอ HTTP ก่อนมันถึงจะไปข้างนอกได้เนาะ ก็อันนี้เราทดลองไปด้วยกันนะคะ มาม่าแจนก็ ปกติก็จะไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่เนาะ ก็จะก๊อปเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จู้ไป Google เนาะก็คือเราก็เรียนรู้ว่า มันเขียน World Wide Web อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องเขียน html ก่อนเนาะ อันนี้ลองดูซิ โอเค อ่ะ ได้แล้วตัวนี้นะคะ ลิงก์ ทีนี้ลิงก์ภายในเพจเนาะ ก็อันเดิม อันเดิม เดี๋ยวดูซิจะได้ไหม อันนี้คือลิงก์ภายนอก ลิงก์เราจะไปภายนอก อันนี้ลิงก์ภายในเพจ ภายในเพจ เมื่อกี้ชื่อเพจของเรานะคะ html html 2 html ต้องบอกนามสกุลมันด้วยเนาะ จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แก้ตรงนี้เป็น ไปเพจ2 เพจ2นะคะ ได้ไหมได้ไหมไปเพจ2 html 2 h พิมพ์ผิดเรื่อยเลยนะคะ html นะพิมพ์ถูกยัง เมื่อกี้เราเดี๋ยวเพิ่มแท็กอันนึงแล้วกันเนาะ br นะคะ แท็ก br นี่คือขึ้นบรรทัดใหม่เนาะถ้าเป็นแท็ก p เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่ใช้ไม่เขียนอยู่ในแท็ก p มันจะเป็นใช้ต้องแท็ก br เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ อ้าวได้ไหม โอเค ได้แล้วนะคะ แต่เราไม่เห็นว่ามันขึ้นได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเขียนนิดนึงก่อนเนาะ อันนี้ ถ้าเราใช้ตัวช่วยนะคะ html ปุ๊บแล้วก็กดแท็บเลยมันก็จะขึ้นมานี่ให้เราอัตโนมัติเลยเนาะ มีทั้ง title มี head มี body นะคะ อันนี้เราบอกว่าอันนี้เราทดสอบ อันนี้เราบอก tag p h1 แล้วกันเนาะ h1 บอกว่า1ไหม1แล้วก็กดแท็บนะคะ แต่มันเกินมาตัวหนึ่งอ่ะ เพจ2เพจ2มาแล้วนะคะกลับขึ้นไป โอเคอันนี้ basic ของเรานะคะ basic ของเราเนาะ เราอะไรแล้วลิงก์ไปแล้ว paragraph ไปแล้วนะคะแล้วก็ image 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 นะคะเราใช้แท็ก img เนาะ img แล้วมี image หรือยังเอ่ย เราทำแบบยังไม่มี image เนาะเราใช้มาที่เพจ1นะคะ เราขึ้นบรรทัดใหม่เนาะ br br นะคะ ถ้ากด enter ของตัวนี้ไม่เกี่ยวกับหน้าเว็บเพจนะคะ มันก็จะไม่ enter ไปให้เราเนาะ ถ้าเราจะ enter เนี่ยต้องใช้แท็ก br นะคะ นี่แท็ก br จะเป็นพิเศษก็คือไม่มีแท็กปิด แท็กเปิดอย่างเดียวนะคะ โอเค br เราจะบอกว่า img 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 เดี๋ยวเราเลือกตัวนี้สิ โอเค มันขึ้นมาให้เราตัวนี้นะ แต่ก็ ไม่ถือดีนะคะ img มีแท็กปิดไหม ไปดูไวยากรณ์เขาสิ ไม่มีแท็กปิด แต่ว่ามันจะบอกขนาดแล้วก็ความสูงได้ด้วยนะคะ แต่อันนี้มันขึ้นเรามาแค่อัตเนอันนี้เราใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ สมมติว่าเราเอา1 PNG เราไปเอารูปอะไรดีอ่ะ เราเอารูปผลไม้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปเอารูปผลไม้มาสักรูปหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ารูปนี้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะแต่ น่าจะใช้ได้อยู่เนาะ เราได้รูปมา1รูปนะคะเราจะเอาไว้ในโฟลเดอร์ img นะคะตั้งชื่อว่า1เนาะเมื่อกี้เราตั้งชื่อ1ใช่ป่ะ1 jpg ดูนามสกุลไว้นะคะว่าเป็น jpg นะ ทีนี้มาดูโค้ดเราอีกทีนึงค่ะ ต้องเป็น jpg เนาะ jpg นะคะแล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ img รูปมาแล้วค่ะ โอเคถ้าเราจะกำหนดขนาดมันเนาะอันนี้ก็คือรูปสับปะรดเดี๋ยวลองดูนะคะรูปสับปะรด อันนี้มันก็จะเป็นข้อความที่มันขึ้นมาเฉยๆเนาะ เดี๋ยว refresh ดูนะคะ โอเค น่าจะเป็นถ้าสมมติว่ามันไม่มีรูปมันจะขึ้นข้อความตัวนี้มาให้เดี๋ยวเราทดสอบเนาะ เราเอารูป2ก็คือมันไม่มีเราอยู่แล้วมันไม่มีนะคะมันจะขึ้นตัวนี้แล้วก็ขึ้นข้อความนี้แทนว่ารูปสับปะรดหมายความว่าถ้าไม่เจอรูปมันก็จะขึ้นเป็นข้อความมาให้มันก็จะรู้ว่าอันนี้มันรูปสับปะรดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะถ้าสมมติว่าไม่ใส่ล่ะ ก็ไปทดลองเอาละกันนะคะ ไม่ใส่ก็ไม่ขึ้นอะไรโอเค ทีนี้เอากลับคืนมาได้สับปะรดแล้วเราอยากให้สับปะรดมันเล็กหน่อย หรือใหญ่กว่านี้นะคะใช้วิด นี่ก็เป็นความกว้างเนาะความกว้าง เราเอา200สูง height ใช่ป่ะคะ height 300ป่ะมันจะบูดเบี้ยวไปไหมลูก มันบูดเบี้ยวเนาะ ถ้ามันไม่ใหญ่มากก็เอาตามมันแล้วกันนะคะ เมื่อกี้จริงๆเราต้องเอากว้างกว่านี้ใช่ไหมมัน300เราต้องเอาสัก500ไหมคะ โอเค ก็ไม่ค่อย balance เท่าไหร่ แต่ก็อันนี้คือวิธีปรับเนาะ ปรับความกว้าง ปรับความสูงของรูปนะคะ ถ้าจะเล็กลงก็เอาตามขนาดไป อันนี้ลองปรับอีกทีนึง เอาเล็กๆ อันนี้100 อันนี้อาจจะเป็นสัก 40 ไม่สวยเนาะ เราไม่กำหนดเอาตาม สมมติว่าเราไม่กำหนดตาม default ของมันนะคะ ก็ลบออก ดูสวยสุดแล้ว โอเค ตาม default ของมันเนาะ basic ของเรามีอะไรอีกคะ เดี๋ยวนะ Image เอามีแค่นี้ มี Image มี Link นะคะ แล้วก็ Paragraph Heading Heading ทำไปแล้วเนาะ Heading โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อกันนะคะ ในส่วนของ HTML นะ เราก็จะเริ่มจากง่ายไปหายากนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ ถ้าใครอยากเรียน อยากติดตามเรียนรู้วิธี HTML ก็ติดตามกันในตอนต่อๆไปนะคะยังไงก็วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ